ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee เอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสด แล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ารีวิวอะไร ก็คือเป็นรีวิวของที่ซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ และคาดว่าพวกแบบว่า โลตัสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีนะ ถ้าเกิดหาในเซเว่นไม่ได้ก็ลองดู หรือว่า Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถหากันได้นะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดที่มีรอยสิวนิดนึงนะคะ ร้อยวันพันปีไม่เคยเกิดสิวเลย <laughs> สิ่งที่ปามจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ ชวิง อันนี้คือ ซี ซี ครีมนะคะ จากแบรนด์ baby bright ค่ะ เขาชื่อว่า cc plus Cream มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สองบวกนะคะ สีที่ปาล์มซื้อมาคือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Light Beige ซึ่งคาดว่าน่าจะมีสีเดียวที่จำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ยังไงก็ลองดูแต่ปาล์มไม่แน่ใจว่าจะมีสีอื่นหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็น Ultra Natural ซี ซี Foundation นะคะ แล้วก็ High Concentration of วิตามินซี ก็คือแบบเอออาจจะเป็นการบำรุงไปด้วย ซึ่งปาล์มใช้มาตลอดอาทิตย์ แล้วชอบมากปลื้มมากด้วยความที่หน้าปาล์มเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ปกปิดเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยชอบความบางๆใสๆผิวสวยๆปะเดี๋ยวเราจะลงให้ดูที่หน้ากันเลยดีกว่านะฮะ โอเคซูมไม่เห็นหน้าอันใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีรอยกระเนาะเนี่ยเห็นไหมชัดไหมรอยกระนะคะ แล้วก็รอยสิวที่เกิดใหม่นะคะ แล้วก็พวกรอยคล้ำใต้ตารอยแดงริ้วรอยใต้ตาที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะ แต่กว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะหนักหน่วงกว่านี้นะคะริ้วรอยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนแบบโบก eye cream เยอะนะคะปะลงที่หน้ากันเลยดีกว่านะ จะให้ดูสีไปด้วยอ่ะสีจะเป็นแบบนี้เป็นโทนเหลืองนะคะ เนี่ยเป็นโทนเหลืองนะคะ เนี่ยแล้วเนื้อนุ่มมากอะทุกคนเนื้อแบบนุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าดีไหมแต้มๆมาประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้กับฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่ดีมากเลย ไม่กินรองพื้นอันนี้คือแบบว่าไม่ชุบไม่ชุบน้ำนะคะ ก็ลงเลยนะคะบางเบามากเลยเห็นปะเป็นงานแบบเบาเบาประดุจขนนกอะไรประมาณนี้ค่ะค่อนข้างจะเบาเนี่ย <laughs> เบาไหมเหมือนทาปะไม่เหมือนนะ <laughs> ไม่เหมือนทาเลยพี่ปาล์มพี่ปาล์มมันหายไปไหน มันบางอ่ะ มันบางแล้วก็มันแบบบางมากแต่ว่าปาล์มดันชอบเพราะว่าแบบผิวมันสวยเอาเอาเป็นว่าลงไปทางหน้าไปเลยดีกว่าวะซึ่งเขามีให้กันอยู่เจ็ดกรัมนะคะ ราคาสี่สิบเก้าบาท เออยังไม่ได้บอกราคาอะไรลงหน้า เพราะว่าหิวข้าวอาจจะรีบไปกินข้าวนะคะก็มันค่อนข้างที่จะบางและเบาและเป็นผิวแบบว่าเราเคยรีวิวไอ้รองพื้นที่เป็นขวดเนาะขวดน้ำจำได้ไหมที่บอกว่าบางมากเลยอีดอกนั่นน่ะเอออันนี้ก็ไม่ต่างกันอ่ะอืมจริง เนี่ยคือโชคดีว่ามันเป็นสีโทนเหลืองเห็นปะพอมันเป็นโทนเหลืองแล้วมันหน้าปาล์มมันไม่ได้ดูขาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็ได้ผิวที่แบบว่าเนี่ยฉ่ำๆ dewy ใครเอ่ยชอบความฉ่ำๆ dewy แต่ว่าไม่ได้ดูเลยว่าไทยแลนด์นั้นไซ โอ้ยร้อนกูนึกว่าอยู่ท่ามกลางดวงอาทิตย์นะอะไรอย่างงี้ แล้วช่วงเนี้ยสองสามวันที่ผ่านมาร้อนมาก แล้วเมื่อกี้อาบน้ำนะ น้ำอย่างร้อน เห็นปะมันจะเป็นความแบบเบามาก เบาจนเสียงแหบเลยนะคะเนี่ย ปกปิดรอยสิวอะไรไปได้นี่คือเหมือนปกปิดรอยแดงไปได้หน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามถึงความแบบว่าปกปิดงานฟู ไม่ได้เด้อเบาแบบ เบาอ่ะอืมเข้าใจไหมว่าเบาอ่ะเบาประดุจขนนกอ่ะอืม แต่ได้งานผิวที่มันฉ่ำๆอย่างเงี้ยใครชอบงานฉ่ำเอยอะไรอย่างเงี้ยเออเนี้ยเหมาะนะคะแต่ไม่ได้ฉ่ำจนดูเปียกแล้วสำหรับตัวปาล์มอะปาล์มชอบเพราะว่ามันฉ่ำกำลังดีแล้วก็บางเบาแบบที่แบบที่ปาล์มชอบอะคือปาล์มเป็นคนหน้าแห้งก็จริงใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นคนขี้ร้อนด้วยนะคะฉะนั้นมันก็เลยเออชอบอะไรที่มันเป็นงานแบบเบาอะเออแบบ เบาๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะอันนี้เพิ่มลงที่เอ่อคอนซีลเลอร์ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถามว่ามันเพิ่มเพิ่ม cover ขึ้นไหมอืมก็ไม่ไง <laughs> เนี่ยก็ได้ประมาณเนี้ย เออเห็นปะ ผิวมันดูแบบว่าไม่วอกไม่ขาวไม่ลอยเนาะเออดูเป็นแบบผิวโทน natural เป็นความแบบว่าเหลืองๆที่ก็ไม่ได้เหลืองจนดีซ่านนะเป็นเหลืองแบบผิวคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวปามไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปกินข้าวด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีซึ่งตรงนี้อาจจะมีการใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนะคะเพราะว่ามันปกปิดไม่ได้เนอะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนปามก็ไปกินข้าวนะคะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วก็ไปดูซีรีส์มาแป๊บหนึ่งนะคะก็ประมาณสองเกือบสามชั่วโมงนะคะแล้วก็แสงกำลังจะหมดแล้วนะคะก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะก็ หน้าก็ยังฉ่ำอยู่อันนี้มาแต่งมาเพิ่มเติมสำหรับ makeup นะคะแต่ว่าในส่วนของ skin ก็คือแบบว่าเป็น base ก็คือตัวของ Baby Bright ตัวนี้นะคะ cc plus Cream นะคะคือค่อนข้างที่จะชอบเลยนะไอ้จิ๋วนะคะน้องจิ๋ว ชื่อน้ำขิงนะคะน้องน้ำขิงเป็นเพศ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 หญิงเพศเมียนะคะอ่ะก็ผิวยังสวยอยู่นะคะสำหรับตัวนี้บามค่อนข้างที่จะชื่นชอบเพราะว่ามันบางเบามากๆนะคะค่อนข้างที่จะเบา เบาเลยแล้วก็เป็นสีโทนเหลืองที่ก็ไม่ได้ดีซ่านเป็นโทนเหลืองที่เป็นผิวธรรมชาติมากมีความ natural มากๆเลยนะคะส่วนด้านการปกปิดโอ้ยปกปิดไม่ดีเลยไม่ได้เลยนะคะใครที่หวังใจเรื่อง cover แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแบบ cover full cover อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นงานแบบผิวอ่ะเออสำหรับคนที่เอ่อน้องๆนักเรียนที่อยากจะแต่งหน้าไปหลอกครูแต่ว่า ตอนนี้นะก็เรียนออนไลน์ก็จะไปหลอกครูที่ไหนก็ไม่ได้นะคะก็คือแบบเออเป็นแบบความใสมากใสแบบใสจริงๆฉะนั้นใครหวังใจเรื่องงาน cover เนี่ยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นปกปิดรอยสิวรอยกระเล็กๆรอยเอ่อฝ้าพุ่งตรงว่าตัวนี้ปกปิดไม่ได้ขนาดปาล์มที่มีกระเนี่ยมันยังปกปิดไม่ค่อยจะได้ต้องเพิ่มคอนซีลเลอร์นะคะถึงจะได้ความเหมือน cover ขึ้นนะคะฉะนั้นคือบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนผิวดีมากๆส่วนตัวเราก็ไม่ได้ผิวดีนะแต่ว่าเป็นคนที่เหมือนชอบความแบบว่าเบาอะเบาและสบายแล้วได้หน้าที่ฉ่ำๆนะคะตัวนี้ก็คือมีการบำรุงไปด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ใช้เป็นกันแดดก็ได้นะเพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สองบวกแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวกันแดดเพิ่มเติมนะคะไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ถึงเขาจะบางเบานะแต่ว่ามีความเขาเรียกว่าไงติดทนค่อนข้างจะดีผิวสวยมากเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปให้ดูนะคะคือปาล์มรูปเนี้ยเนี่ยไม่ได้ถ่ายตอนที่ลงครั้งแรกไว้มาถ่ายตอนที่เลิกงานแล้วคือสี่ทุ่มเพียงสวยอยู่เลยนะคะถ้าถามถึงความเหมือนว่ามีคราบมีขุยอะไรไหมก็มีบ้างสำหรับช่วงที่สมมติเราใช้ฟองน้ำแล้วปาดมันก็อาจจะแอบมีคราบมีขุยบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยฉะนั้นแนะนำให้เหมือนตบๆแถบๆลงไปน่าจะดีกว่านะคะระหว่างวันมีคราบในช่วงที่วันที่ปามใช้ แป้งที่มีการผสมรองพื้นนะคะวันไหนที่ใช้แป้งผสมรองพื้นสำหรับตัวปาล์มที่ ผิวหน้าไม่เหมาะสำหรับแป้งผสมรองพื้นแต่ยังทู่ซีใช้ก็จะเป็นคราบได้นะคะแต่วันไหนใช้แป้งฝุ่นหรือแป้งเบาๆหรือว่าลักษณะเหมือนเอ่อใช้แปรงในการปัดแป้งเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรนะคะฉะนั้นตัวนี้สำหรับคนหน้าแห้งใช้ได้เลยนะคะน่าจะชื่นชอบกันเลยถ้าอยากได้การปกปิดก็เพิ่มคอนซีลเลอร์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำด้วยนะคะสำหรับคนหน้ามันอืมเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็น oil control แต่ถ้าคุณอยากใช้ก็ลองดูบ้างว่ามันได้ผิวที่ฉ่ำๆ dewy สวยดีนะคะก็จะได้เป็นงานแบบผิวประมาณนี้โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกก็ฝากกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะรวมถึงตามปั๊มในโซเชียลมีเดียอื่นๆค่ะรีวิวจ้า by Pamalee X Twitter หรือว่า IG แอด Pamalee X ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ